สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ในที่สุดเราก็หาเจอแล้วนะจ๊ะหลังจาก ด่ากันมาแล้วหนึ่งรอบ ในที่สุดเราก็หาเจอแล้วสะพานที่ ผู้กองลีฮยอกของเรามาเล่นเปียโนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ว่าแต่ว่ามันต้องเสีย ห้าฟรังหรือว่า ห้าสิบโครนบ้านเรานะจ๊ะเพื่อที่จะเดินเข้าไปนะจ๊ะดูมันมี กลิ่นเด่นนะจ๊ะ ถามว่าเราจะยอมเสียห้าสิบโครน เพื่อเดินเข้าไปถ่ายหรือว่า เราจะถ่ายแค่จากข้างนอกดี แล้วคราวนี้มุมปราสาทต้องไปทางไหนถึงจะเห็นมุมปราสาทเราต้อง ไปเดินหาดูจ้ะ แต่ว่าตรงนี้ก็โอเคอยู่นะก็ได้อยู่ มุมนี้แหละ นี่นางเอกยุนโซรีของเราก็เดินมาจาก ทางโรงแรมนี้นะจ๊ะโรงแรมสรานโฮเทลนะจ๊ะสรานโฮเทล ถ้าว่าจะให้ แชนฮยอก ไปถ่ายให้ก็คงจะมีปัญหาหนาดู หลังจาก ใหญ่ยากกันมาแล้วหนึ่งรอบ